มามาพี่น้อง
เอาเพิ่นอยากได้ข้าว
มากินขนมจีนน้ำยาครับเขยเม็กพี่น้อง มาครับมา
ยั่วๆครับ
พี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่าน มาเด้อมาเนี่ย บ่มีหยังไรครับมื้อนี้มากินโซ่พี่น้องเบิ่งขนมจีนน้ำยาตีนไก่พี่น้อง มื้อนี้เขามาในบ้านตัวพี่น้องมื้อนี้ มามามากินไก่เคยห้องงอก แซ่บครับแซ่บ
ไปจับขนาดนี้ยังยังเห็นบ่เห็นเห็นแต่ถ้วย หัวบ่เห็น เห็นแต่ถ้วยขนมเด็ก เพิ่นตั้งระดับหัวเพิ่นว่านี่ นี่คันจะเฮ็ดเริ่มใหม่เลย
อืม
บ่เห็น
แซ่บครับแซ่บ ช่วงนี้บอกมีคลิปลงปานไหนพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดน้ำยาเนี่ยคือแซ่บคักแท้เนี่ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืม
โอ้ยเป็นอะไรกันหัวมาใส่
อืมพี่น้อง มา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  อืม ผักกระถินเขาคือเอิ้นผักกระเฉด
พอดี
เอาละพี่น้อง กินโซ่พี่น้องเบื้องต้นนี้นะครับ จากไหนก็ขอบคุณคุณที่เขามารับชมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เคยมึงนำเจอกันคลิปหน้าพี่น้องลาไปแล้วสวัสดีครับ